อ้าวไอ้แรปยิงกูไอ้แรปยิงกูไอ้เฮียกูเจ็บกูเจ็บ
อะไร เออเรียบร้อย เอามาเลย
blacklist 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 ตำรวจ blacklist ตำรวจครับ
อ้าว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 
อ่า
blacklist ครับ blacklist blacklist blacklist
เรียบร้อยล็อกด้วยก่อนดิ
ไม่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 ผมไม่ผมต้องการค่าเสียขวัญเฮ้ยเฮ้ยไอ้แรปไอ้แรปหนีตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยี่แล้วยี่แล้ว
เลยหมอ
แล้ว
มึงอย่า
หมอหมอ
แล้วเลย
มึงอย่ามึงอย่า
หมอหมอ
ออกแล้วใช่ปะโอเค
กูไปคุยกับมันก่อนแป๊บหนึ่ง
ยอดครับ
ตื่นมาแล้วแบบ ตึงๆแบบ
ใช่ข้างในวะ
เนี่ยไอเวนนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับเขาออกคุกแล้ว
อันนี้ลุงใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
ลุงผมขอโทษว่าเมื่อกี้
นายหูดับอ่ะ
ไม่แต่ไม่แต่ว่าผมไม่ได้ยินแต่ว่า ไอ้เมื่อกี้
รู้ได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
เมื่อกี้ลุงอะไรได้ยินผมไหมครับตอนที่เขาโดนจับลุงได้ยินผมปะ
ได้ยินชัดแจ๋ว
เห็นปะทุกคนได้ยินหมดอ่ะยกเว้นคุณอ่ะ
เออผมไม่ได้ยิน
เป็นไงครับเวลาแบบเห็นเห็นตัวเลขของบินแล้วมันแบบหูมันหูมันชำรุดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นไม่ไม่ได้ว่าอย่างนั้นฮะ อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ไม่แล้วสิ่งที่ผมโดนไปอ่ะ
ไม่ลุงแต่ ถือว่าไอ้นี่แล้วกันผมขอโทษฮะมันผิดที่ผมเองเมื่อกี้
ไม่ไม่ใช่หมายถึงบินที่ผมโดนไปอ่ะกับเวลาคุกที่ผมอยู่ตรงเนี้ย
ได้ผมโอนคืนให้ก็ได้ลุงลุง ไม่แต่ลุงลุงก็ชนผมตรงนั้นดับเหมือนกันอะผมขอหายกันไม่ได้หรอ
ยังไงอ่ะไม่ผมไม่ได้ตั้งใจชน
ไม่
ไม่
คุณคุณเบรกแล้วผมมาสะกิดตูดนิดเดียวแล้วคุณก็หลับไปเลย
ไม่ธรรมดับเลยอ่ะ
ไม่มันเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ที่ผมไม่ได้ตั้งใจชนไงถามไอ้ตีดิ
ใช่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าผมไม่ได้ยินเหมือนกันไงแล้วมีรุ่น
ใช่ใช่ลุงเขาไม่ตั้งใจ
มีมีตำรวจ
ไม่มึงไม่
เรียกแล้ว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 
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วมันมีรุ่นพี่คนนึงอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยให้ผมอ่ะเอาเข้าไปในสอนอเลยแล้วผมทำอะไรไม่ได้ครับผมเป็นแค่นักเรียนตำรวจไงลุง
มึงก็ต่อยไปดิ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเหตุการณ์นั้นอ่ะมันคือจริงๆอ่ะถ้าผมจะช่วยไอ้ตีผมช่วยได้แล้วผมยิงคุณก็ได้แล้ว
ใช่ใช่
ผมยิงคุณผม
ถูก
มันก็จบไปแล้วตรงนั้นน่ะผมก็สามารถช่วยไอ้ตีแต่ผมว่าชนตำรวจไปผมก็เลยแบบปล่อยๆตะกี้เนี่ย
เห็นด้วย อย่างยิ่ง
ไม่แต่ลุงก็ยังยิงต่ออยู่
จริง
ไม่ผมไม่ได้ยิง
ชุดโคตรน่ารักเลย
ยิง
ผมไม่ได้ยิงผมยิงไอ้ตีนัดเดียวแล้วผมไม่ได้ยิงเลย
ยิงลุงลุงลุงยิงผมไม่โดนผมเลยยิงคืน
นี่หนังเรื่องนี้นี่หนังเรื่องนี้นี่นายสั่งมาใหญ่นี่
ไม่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ผิดอ่าถ้า
เป็นไง
ไม่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ถ้า
ถ้าคุณถ้าคุณถ้าถ้าถ้าคุณจะได้อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วคุณก็ผิดอ่ะ
ใช่มันก็ผิดครับมันก็ผิดใช่ผมยอมรับว่าผมผิดผมไม่ไม่ได้ปฏิเสธเลยว่าผมไม่ผิด
ใช่ อ่าแล้วแล้วแล้วคุณจะทำไงผมใส่บินไปโดนหมื่นห้าโดนถุงศพไปถุงหนึ่งโดนโทรศัพท์ไปหนึ่ง
ถ้าลุงอยากได้เงินคืนผมโอนคืนให้ครับลุงผมทำอะไรไม่ได้
แต่ถุงศพให้ไม่ได้เหรอ
ครับผม หกหกสามหกครับหกสามหก
ไม่ได้ครับเก็บไปแล้วมันก็ถือว่าแลกกันไป
อ้าวงั้นก็ต้องโอนมาคูณสองครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้ลุงมันไม่คูณสองดิ
ไม่ถุงอ้าวไม่คุณขโมยถุงศพผมไปแล้วอ่ะ
มันเอา มึงปรับยังปรับคูณสองเลยสัตว์
อะ
ไม่คุณขโมยไม่คุณจะบอกว่าคุณให้ผมหมื่นห้าอย่างเงี้ยแล้วให้ผมไปซื้อถุงศพเองเหรอแล้วแล้วความถูกต้องที่ผมโดนอ่ะผมจะทำยังไงอ่ะ
ปรับคูณสอง ไม่ผมก็โดนชนไงลุงแล้วความถูกต้องที่ผมต้องได้ล่ะ
เออ ไม่นี่ปกตินี่รับโดนกล่องจูนกล่องหนึ่งก็เนี่ยเอ้า
โอ้โห ย้อนด้วยย้อนด้วย
ก็อันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ตั้งใจไงสุดท้ายแล้วสุดท้ายอ่ะมันมันมันหนีอันนั้นมันอยู่อยู่แค่ตรงนี้ไงผมไปตั้ง
ไม่ไม่มันมันเป็นเรื่องจริงไม่มันก็คือเรื่องจริง อยู่ใช่
ผมคือคุณเบรกคุณขับมาแล้วคุณเบรกตอนตัดหน้าผมอะซึ่งคุณคุณเป็นคนผิดในตามกฎหมายแล้วอะ
เดี๋ยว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 ลุง
ถูกต้องไหมอ้าวไม่ถ้าตามกฎหมายแล้วคุณเบรกผมชนตูดคุณผิด
เดี๋ยวนะ จ้า ผม
ไม่ไม่ใช่แล้วลุงไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ดิผม ผมผมเบรกลุงก็ต้องระวังผมด้วยดิ
ไม่แต่คุณเบรกกระทันหันนะฮะแล้วก็อย่างนี้จะทำไงอ่ะผมมีกล้องหน้า
มันก็ต้องระวังมัน ไม่มันการ
กฎหมายต้องต้องห่าง
รถนะ
มัน
สองช่วงรถแล้วลุง
มันใช่มันมันการใช้ถนนร่วมกันมันต้องห้าสิบห้าสิบสิลุง
ไม่ผมก็ห่างแล้วแต่คุณเบรกแรงอ่ะเบรกตำรวจรถ เบรกรถตำรวจมันดีกว่าเบรกรถผมอ่ะแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ คุณวิ่งมาเร็วอ่ะแล้วผมเบรกอ่ะ
ไม่จริงลุงตรงนั้นมันจะวิ่งเร็วได้แค่ไหนเอง
ไม่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วผมอ่ะรอดสุดท้ายแล้วยังไงผมก็รอด
ไม่ไม่จริงไม่จริงลุง
เอ้า ผมรอดไปแล้วแล้วทีเนี้ยไอ้แจ็คอุ้มผมลงจากรถแล้วมันอยู่ในมือคุณได้ไงตามตามหลักความจริงของวิทยาศาสตร์
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มลงจากรถเหรอลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มลงจากรถอย่างนั้นเหรอลุง
ไม่ใช่อุ้มครับผมยิง
ยิงไงยิงเอาปืนยิงลงจากรถ ตามหลักของวิทยาศาสตร์แล้วอ่ะไม่มีทางที่ตัวผมจะไปหาคุณได้ฟึบอย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับ
ใช่
มันถูกต้องมันถูกต้องลุงถูกต้อง
อ่าใช่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วซึ่งคุณผิด
แต่แต่ที่ผม ไม่ไม่แต่ที่ผมกำลังพูดอยู่อยู่เนี่ย
ปก
เหยื่อ
คือมันผิดจริง
<laughs> ยืน
มันผิดจริงเออที่พูดอยู่เนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยยืน
ยืน
ไม่มันผิดยังไงมันผิดยังไงคือคุณอ่ะก็ต้องจ่ายผมเรื่องถุงศพกับโทรศัพท์แล้วเงินหมื่นห้า
ยื้อกันอยู่ตรงเนี้ย มันผิดที่ผมจริง ฮะ
ใช่
ใช่ครับโทรศัพท์เครื่องละสองพันห้าก็เป็นห้า
ใช่
แล้วผมผมไม่เอาเวลาคุกของผมก็ได้ถือว่าผมก็ผิดด้วยไงเจ้าเจ้า
พันครับ ใช่
ใช่
ผมเป็นแค่นักเรียนลุงผมจริงๆผมไม่มีตังค์จ่ายลุงเยอะขนาดนั้นหรอก
ไม่ผมติดคุกสามสิบนาทีเนี่ยเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ต้องไปเข้าคุกแล้วเนี่ยรู้ป่ะแม่ผมรออยู่ในนั้น
ไม่ไม่ผมลุงฟังลุงฟังผมก่อนนะคือผม่ที่ผมจะไล่ที่มาให้ฟังคือผมเป็นแค่นักเรียนตำรวจผมไม่มีตังค์คืนลุงเยอะขนาดนั้นหรอก
ใช
งั้นคุณถ่ายโทรศัพท์มากับจำนวนเงินอะมาถ่ายมาให้ผมดูก็ได้ อ่ะคุณถ่ายมา
ถ่ายจำนวนเงินกับโทรศัพท์มา
ไม่ถ่ายถ่ายจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีอะถ่ายบัญชีมา
บัญชีอ่ะเงินในบัญชีอ่ะ
โอ้ทำไม่เป็นลุงเนี่ยเอาผมพูดก็ได้เนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งซื้อแหวนต่อเซิร์กมาเนี่ยสามแสนเมื่อกี้เลยด้วย
ไม่แล้ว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 ก็มันมีมันมีตำรวจคนหนึ่งอะที่แบบว่าให้จับผมไปคนนั้นก็ผิดเหมือนกัน ที่บอกจับไปเลยอะไรประมาณเนี้ย ไอคนข้างหลังนี้ใช่ไหมงั้นก็หุ้น
ไม่
ฮะ
กันดี
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะผมเพิ่งมา
อันนี้อันนี้เพิ่ง
ลุง
ผมเพิ่งมาผมเพิ่งมา
มา
ไม่ไม่ไม่ผมไม่โทษพี่เขาหรอกเพราะผมผมเองก็ตัดสินใจทำเองเมื่อกี้
งั้นคุณคุณคุณก็ติดหนี้ผมอ่ะงั้นถ้างั้นคุณก็ติด
มันผิดที่ผมคนเดียว
มันหน้ามืดอ่ะไอ้แจ็คไอ้ตลอดอ่ะ
หนี้ผม
ใช่เวลาเห็นตัวเลขเวลาเห็นตัวเลขในบินนะแล้วมันหน้ามืดอะ
มันหน้ามืดอ่ะ
งั้นงั้นคุณก็ผิด
แล้ว
ไม่
งั้น
หูมันหู
ถ้าไม่ถ้าผมได้ยินผมก็ฟังก่อนอยู่แล้วเนี่ย
หูมันหนวกอะ หู
ไม่ไม่ไม่
ไม่งั้น
มันหนวก
ไม่โอ้
ผมก็ไม่
แล้ว
ผมก็พูดปาก
ไม่
โอ้
ฉีกแล้วตอนตอนผมพูดอ่ะคุณก็ไม่ฟังเลย
ลุงลุงไม่ได้พูดกับผมเลยยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมพูดแล้วว่าตำรวจมันไม่ได้ผมบอกไปแล้ว
ลุงลุงพูดอยู่ตรงนู้น
ตรงไหนมันก็เหมือนกันปะวะไอ้เหี้ยก็กูอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่เออเข้าไปข้างในนี้ผมไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลย
กลิ่นเม็ดเงินกลิ่นยศเนี่ยมันหอมหวาน
ขนาดขนาดไอ้แจ็คพูดยังไม่ได้ยินเลยสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมาคุยมันจบคือคุณต้องเสียผมหมื่นห้าแล้วก็ค่าถุงศพ
เออ เออเออ
กับโทรศัพท์
ได้ถ้างั้นผมเป็นหนี้ลุงแล้วกันเอาถ้าถ้าผมผิดอย่างนั้นให้มาผมเป็นหนี้ลุงแล้วกัน
อ่าได้ ได้ หกสามหกครับผมหกสามหก น่ารักจุง
ไม่ผมเป็นหนี้ลุงก่อนดิผมไม่มีตังค์จ่าย
ไม่ครับจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงครับผม
ก็จ่ายก่อนดิหมื่นนะหมื่นอะหมื่น
งดแปะโป้งทุกกรณีครับ
ไม่เดี๋ยว
อะผมไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปเรียนเก็บแล้วผมไปขายแล้วผมมาคืนลุงก็ได้เอา
แล้วอย่างงี้นะผม fail ผมใช้รถไม่ได้อะไรผมไม่ผมก็ไม่มีตังค์จ่ายเหมือนกันเนี่ยผมงั้นผมก็เบิกรถไม่ได้
โอ้ก็ ลุงก็รู้ว่าตำรวจ
เอา
ชีวิตผม
เขา
งี้เอางี้
ก็ลำบากดิ
คุณตำรวจคุณตำรวจผมให้คุณยืมสองหมื่น
อืม
เออ
ยืมแล้วผมคืนสองหมื่นไหมถามก่อน
คือสี่หมื่น
น่ะเห็นไหมผมก็ไม่ยืมผมก็เป็นหนี้ลุงนี่แหละ
เป็นหนี้ผมก็คูณสองไง
เพิ่งเป็น
ผมขอเวลาพรุ่งนี้ผมเอามาคืนแล้วกันลุงถ้างั้นนะ
ใช่
การพรุ่งนี้ไม่คืนคูณสองนะ
เดี๋ยววันนี้ผมไป เออเดี๋ยวผมไปหาตังค์มาคืนแล้วกัน
งั้นเอางี้วันจันทร์ดีกว่าวันจันทร์วันจันทร์
ไม่เอาพรุ่งนี้แหละลุงผมลืม
ไม่ผมให้เวลาถึงวันจันทร์ไม่ไม่ผมให้เวลาถึงวันจันทร์
ผม
เพราะวันนี้ผมหยุดเขาบอกเขาไป
วันจันทร์หลังหลังหลังไม่หลังจากวันจันทร์อ่ะคือคุณคูณสองโอเคนะ คุณคุณต้องจ่าย
คูณสอง
ครับ
ผมวันจันทร์
ไม่ได้ดิลุงแล้วถ้าเกิดวันวันจันทร์ลุงไม่มาล่ะผมจะคืนที่ใคร
เฮ้ยมันรู้มันรู้
น่ะทำไมผมจะไม่รู้ทำไมผมจะไม่รู้ ก็ลุงชอบเหลี่ยมอ่ะทำไมผมจะไม่รู้
แล้วซีตัวน้อยปะเนี่ย
ลุงอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยคนเหลี่ยม
เออ
เออผมผม
ไป
เออ
ผมคืนที่คนอื่นได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ยได้วันจันทร์อ่ะถ้าจะนัดวันจันทร์อ่ะ
เอาวัน
ให้
มี
พรุ่งนี้ก็ได้
อยู่ในเก
คนที่ไหน
วันพรุ่งนี้
งเลยอ่ะ
เขานัดเออ
ว่าเอาเอาวันพรุ่งนี้เอาวันพรุ่งนี้เอาวันพรุ่งนี้ก็ได้
คนที่ไหนเขานัดพรุ่งนี้ไม่เอาจะเอาวันจันทร์อย่างเดียว
เรียกเรียกเรียก เรียกเรียกเรียกกันแล้วไปหน่อยเรียกกันแล้วไปหน่อยครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงกันก่อนว่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับผมจะได้
ผมจะเอาสม ก็สี่หมื่นไง
สองหมื่น
ฮะสี่หมื่นเลยเหรอ
สองหมื่นสองหมื่นเราสองหมื่นพอแจ็คสองหมื่นสองหมื่น
สี่หมื่นสี่หมื่นของผมไงที่คุณยืมไปเมื่อกี้
อ้าวคุณยืมไอ้แจ็คไปแล้วอ้าวตำรวจตะกี้มันยืมไอ้แจ็
ยังไม่ได้ยืม ยังไม่ได้ยืม
ใช่
คไปแล้วสองหมื่นอ่ะ
ไม่มี
ยืมไปแล้วครับคุณคุณตำรวจครับดูดิ
ไม่มี
อะไรผม
คุณตำรวจ
ไม่มีตัวเลข
ผมไม่รู้ไม่รู้
รุ่นใหญ่ครับ
เข้าเลยเดี๋ยวผมขอดูก่อนไม่มีชื่อคุณเลย
อันนี้พี่พี่ติดหนี้เขาเหรอ
ใช่ตะกี้
ใช่ครับ
ไม่
ตำรวจใหม่
ใช่ครับ
ไม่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 
ก็อยู่ปะตะกี้ตำรวจใหม่ก็อยู่ใช่ปะ
ใช่อยู่ป่ะได้ยินป่ะเมื่อกี้เขายืมผมสองหมื่นแล้วผมบอกคืนสี่หมื่นแล้วเขาโอเคได้
ใช่ปะ
ผม
เลย
ใครเหรอ
ผมเพิ่งเข้าไปอาบน้ำมา
นั่นไอ้แจ็คโอนไปแล้วใช่ปะสองหมื่นอ่ะแสดง
ผมออกมา
ใช่ครับ
ว่าเขาบิดอ่ะดิอ้าวไหนอ่ะ
คนที่ใครอะลุง
คุยกับคุณไง
โอนที่คุณไง
ไม่มีไม่มีชื่อคุณ
ก็โอนโอนเงินไปแล้ว
เอาผมเลขอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เลขอะไรแจ็ค
คุณชื่อนี่ไง
ชื่อ อย่าเพิ่งเปิดหา
คุณชื่อโทมัส
ชื่อ โอ้โอ้จบทางนั้น
จบละ
ไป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 ช่วยเพื่อนไป
ไม่ไม่ผมจะสวิตเบตคืนครับ
เออสวิตเบดไอ้แจ็คอะตำรวจใหม่สวิตเบดไอ้แจ็คโดนยึด
ใช่
ยึดไปสามวันเกินเวลาแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คเวลาให้แป๊บหนึ่ง
อ๋อ เขาถาวรพี่เขาถาวร
ไอ้มึงรู้ได้ไงมึงไม่ได้เป็นคนยึดกู
มันมีมันมีให้อ่านครับมันมีขึ้นรายชื่อให้อ่านอยู่ว่าใครโดน
ไม่ไม่แต่ว่านะผมโดนยึดแบบ ไม่ดีอะครับ
แบบ แบบ
ใช่แบบ
คุณตำรวจ
ไม่ดี
แบบแบบมันผิดวิธีอะไรเงี้ยคือต้องคืนคืนภายในอันนี้มันเลยมาอาทิตย์นึง
ใช่ใช่
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแจ็
แล้ว
ผมโดนเป็นเดือนละ
คโดนยึดตะกี้โดนยึดอะไรนะสวิตช์เบดเหรอ
สวิตเบดครับสวิตเบดรอบนั้นผมไม่ได้ไม่ได้แทงด้วยซ้ำผมแค่เคาน์เตอร์หลบแค่นี้ท่าเนี้ยหลบอะท่าเนี้ยท่าเนี้ย
อ๋อไอที่โดนถาวรไปป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เขาแจ้งเรื่องมาแล้วเหรอเขาให้เขาให้คืนเหรอ
เขาแจ้งเรื่องยังอ่ะอันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเขาให้คืนหรือเปล่า
แล้ว แล้วแล้วบอกว่าให้ให้มาเอาคืนครับ
ถามจะแรปเลยพี่วอลไปถามเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนแป๊บนึง
ไอ้แจ็คมันเหลี่ยมเหรอ
RebirthzTV RebirthzTV
รออะไรนะ
จ่าจ่าอยู่ในวอลไหมจ่า
เดี๋ยวมันก็โดนประกาศคืนมาเหมือนเดิมอะเหมือนที่กูไปเอาคืนตอนนั้นอะ
อ่าไอสวิตเบดแจ็คกี้สรุปให้คืนเหรอที่ว่าโดนยึดถาวรอ่ะ
ใช่
ฮะจ่าบอกไม่ให้นะ
กูก็เต็ม ไม่ให้ได้ไงอะเขาบอกเขาเขาไม่เขาดูบอกเขาดูหลักฐานไปแล้วว่าสองวันที่แล้วอ่ะ
แจ็คกี้บอกว่าจ่าบอกให้คืน ยังยังยังไม่คืนยังไม่คืนเขาอยู่หน้าสอนอกับลุงเนี่ย ไม่คืนนะโอเคโอเค จ่าบอกไม่คืนนะจ่าบอกไม่คืน
ไม่ไม่
ทำไมถึงไม่คืนอ่ะ
เมื่อวานแต่จะคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอค่อยค่อยค่อยมาเคลียร์ทีหลังก็ได้เนี่ยอันนี้ไม่รู้เหตุผลอันนี้จ่าแค่บอกว่าไม่คืน
ครับ
ผมจะใช้หนี้ลุงได้ยังไงผมจะติดต่อลุงได้ยังไง
ไอไอเคสนี้ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้อยู่เลย
เก้าหกเก้า
ต้องรอคุยกับจ่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
คุณฟังผมนะคุณฟังผมนะคือผม
ฮะ
เคาน์เตอร์แทง
เก้าหกเก้าหนึ่งหนึ่งหก
ผมผมปิดผมปิด
แล้วผมหลบผมไม่ได้แทงด้วยเนี่ยผมเนี่ยผมอยู่ท่าเนี้ยแล้วผมหลบแล้วผมโดนปาดแล้วผมเป็นคนโดนยึดเฉย
อันนั้นผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ไง ถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์ผมได้ตัดสินใจได้ว่าจะยึดไม่ยึด
นี่แบบนี้แบบนี้เนี่ยสมมติผมถือมีดใช่ไหมอ่าแล้วไอ้แจ็คก็ถืออยู่ไอ้แจ็คทำดิอ่ะ
อ่าครับลุงอ่ะ
เนี่ยหลบท่าเนี้ย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหลบหลบอย่างเงี้ยแต่ว่าโดนยึดอ่ะหลบหลบอย่างเงี้ยแต่โดนยึด
แล้วผมโดนปาดด้วยนะผมโดนปาดด้วย
อันนี้ต้องไปร้องเรียนกับจ่าคนเดียวเลยอ่ะเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาเลยไอ้หนุ่มนักเรียนตำรวจใหม่เนี่ยเอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวลุงลุงยังไม่ออกจากคุกเอาโทรศัพท์คืนได้ไง
ไม่ผมมามาคุยกับเขา
เผาแล้วเผาแล้ว
คุย
หกสาม
แล้วเขาไม่ผิดแล้วไงลุงไม่ผิดแล้วไง
มีบินในตัวเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวลุงผมแป๊บนึงนะผมขอเมมชื่อลุงไว้ก่อนผมไม่มีโทรศัพท์
งั้นผมต้องเจอเต็มนะ ก็โดนเจ็ดพันห้านะครับสามสิบนาที
เต็มนะเสียงตึงนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมลืม
ผมบอกแล้วเวลาใครเห็นตัวเลขเงินเนี่ยแล้วบินมันแล้วมันแบบ
เหลือสามพัน
มันตา
สี่พันแล้วกันผมขอสี่พัน
เฮ้ยดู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 มันมีสี่พันไปขอสี่พันด้วยเว้ยเฮีย
ใช่ไหมครับลุง
เออ
สามสิบนาทีนะครับ
หกสามหกโทรศัพท์
สิบห้านาทีนะครับโทษที
ครับ
โอเคครับ
ใช่ร่วมมุมใช่ครับ
ไป
ไปไป
นั่งเอาผ่านกันเดี๋ยว
นั่งเอาผ่านดีกว่าไอ้ตี
อดัมหายไปแล้วไอ้เนี่ย
อะไรนะ
อดัมอ่ะแยกกันจากคราวนั้นหายเลย ทิ้งกูโดนจับคนเดียว
ลุง ชุดน่ารักจังอ่ะ
เคลียร์นี่แล้วเคลียร์เขาเคลียร์นี่เขาไปเคลียร์ตลอมาเขาไม่ผิดเขาเลย
ใช่ผม
ลุงแข่งแล้ว
ไม่จับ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 จะจับดีจะจับดีผมไปเคลียร์มาแล้วผมไปเคลียร์มาแล้ว
เคลียร์เรื่องอะไรอะลุงเคลียร์เรื่องอะไรลุง
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ลุงใส่ชุดเนี้ย
ไม่ไม่รู้ไปแล้วไปไปแล้ว ทิ้งไปแล้ว
มันแข่งแล้วมันแข่งแล้วมันแข่งแล้ว
ถอยแจ็คไอ้สัตว์ขึ้นรถ อ้าวไอ้แรปยีกูไอ้แรปยีกูไอ้เฮียกูเจ็บกูเจ็บ
แบ็คลิส
เอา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  ได้ดิไอ้เฮียกูเรียกค่าเสียหายเลยไอ้สัตว์กูเรียกค่าเสียหายเลยยาวแล้ว
แต่ครับขออนุญาตเช็คเวลาในตัวนะครับ
มึงวอดิมึงวอก่อนดิมึงวอก่อนดิ
วอก่อน
วอก่อนไหมมึงวอก่อนไหม
ถามลูกน้องก่อน
ตีไว้ดิพี่
มึงถามลูกน้องก่อนไหมนักเรียนตำรวจใหม่
เหลือเวลาสี่นาทีครับ
ใช่มึงถามก่อนนักเรียนตำรวจใหม่อ่ะมึงถามก่อน
ตำรวจตำรวจอ่าลุงเนี่ย ทำไม เขาใส่ชุดกระต่ายเขาบอกไปคุยกับตำรวจมาแล้วอ่ะ ยังไง
บ่อยๆหน้ามันนะ
สมิธว่าไงนะสมิธว่าไงนะ
แล้วกูอายเขาไม่ได้กูโดนจับในโรงพยาบาลเนี่ยไอ้เหี้ย
อับอายขายขี้หน้าด้วยเสียชื่อเสียงหลายกระทงแค่นั้นแหละ จริงๆโดนเยอะโดนเยอะด้วยหลายกระทง
คือเขาหนีมาใช่ปะ
ฮะ
ฮะ
หนีเขาไปเคลียร์กันหน้าสอนอ
เกือบ
เอาเอา มึงโทษหายไปกระทืบมันตามไปกระทืบมัน
ผมเรียกร้องค่าเสียหายครับ
อันลุงแวะมาโรงพยาบาลทำไมครับ
ผมจะนอนไงผมจะตาย ผมเรียกร้องค่าเสียหาย
แต่ผมไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยวนี่ใช่ไหม
สามหมื่น
อะไรอ่ะ
หมื่น
คืออะไรอ่ะ
มาเจอผมไงหมายถึงว่า ลุงเร่งไปที่มือนักเรียนตำรวจใช่ไหม
ใช่
อ่ะก็ส่วนนั้นก็ตัดไป แต่นี่คือผมมาเจอลุงโดยบังเอิญไง
ไม่แล้วคุณจับผมไงผมบอกแล้วก็ผมบอกแล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
ไม่เกี่ยวดิว่าผมว่าอายขายขี้หน้าเขาผมไม่ได้โดน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับที่เจอนักเรียนสิลุง
ไม่ผมเคลียร์กับนักเรียนแล้วนักเรียนบอกว่าคุยกับแรปแล้ว เขาบอกให้ไปเคลียร์กับพี่แรปอีกทีนึง
เคลียร์เรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องที่ผม warp เข้ามาอยู่ในมือเขาไงแล้วคุณก็มายิงผม taser ใส่ผมแล้วมาจับใส่ผมแล้วผมอับอายขายขี้หน้าเดินออกมาเนี่ย
นั่นคือนักเรียนก็ปล่อยแล้วไงนักเรียนก็ปล่อยลุง
ไม่ก็ปล่อยแล้วแต่คุณมาจับผมไง
ลุงมาเจอผมไงก็ผมก็ต้องจับลุงดิ
ไม่แต่คุณรู้น่าจะรู้เรื่องแล้วนี่ผมไปเคลียร์ตะกี้เนี่ย
ก็รู้เรื่องแล้วไงครับ
ไม่แต่ตอนเนี้ยผมต้องการค่าเสียหายครับผมฝันแตก
ใครก็เห็นลุงหรอกลุงปกปิดขนาดนี้ไม่รู้หรอกว่า
ไม่เขารู้งั้นผมงั้นผมไปเรียกหมอมาไหมเป็นพยานอ่ะว่าคุณยิงผมกับล็อกมือผมอ่ะ
ตอนเนี้ยลุงก็ต้องกลับเข้าคุกก่อน
กลับเข้าคุกเรื่อง
กลับอะไรเขาไปคุยกันหน้าสอนอแล้ว
เขาคุยผมคุยกับเขาหน้าสอนอแล้ว
ก็ลุงคุยแค่ว่าเด้งไปที่มือนักเรียนนักเรียนก็เลยปล่อยปกติ
ไม่เขาจับผมเจลเข้าคุกปรับข้อหาผมหมื่นห้าเนี่ยยึดถุงศพผมไปอันนึงเลยยกโทรศัพท์เนี่ยเขาหูดับใส่ผมเขาอยู่ดีเขาจับผมแล้วเขาก็ปั๊บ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 ไม่ถึงกับ
แต่เขาเพียงแค่ก่อกวนไม่ใช่เหรอก่อกวนกับถุงศพ
ไม่ไม่ไม่เขาคือ
ก่อกวนเชื่อติดเวลาขนาดนี้
ไอตีอุ้ม
เขาจะคืนกันหมดแล้ว
อุ้ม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 
แต่เขาไม่เขาไม่อันเจลลุงให้อะ
เขาไม่อันเจลเขาบอกว่าเขาไอ้นี่เขาทำไม่เป็นเขาไม่เขาไม่ทำให้ต้องไปคุยกับพี่แรปอีกทีนึง
เมื่อกี้ผมขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับสวัสดีครับ
มึงฟังแล้วแล้วคือ
ลงลงเหลี่ยม
ทำให้ลุง
ผมไม่ได้เหลี่ยม
เสียเสียหาย
ใช่ผมมาเสียหาย
ถือว่าผมไม่ตามไม่จับลุงให้แล้วกันครับโอเคครับ
ผมให้หมดเลย
เราความเป็นส่วนตัวไม่ไม่ไม่
ผมผมไม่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 ผมไม่ผมต้องการค่าเสียขวัญเฮ้ยเฮ้ยแล้วไอ้แล้วตีตำรวจเลยหมอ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 
อย่าอย่าตอนมึงปรับพวกกูไม่สนใจ
ใช่มึงปรับพวกกูตอนสนใจตอนกูเรียกร้องค่าเสียหายมึงอะอะไรมึงไงแล้ว
ไปไหนอะไปไหนอะเฮ้ย
มึงมึงอย่ามาแรปแหล่ดิแรป
จะอาบน้ำ
ก็กูจะเอาตังค์นี่ไงก็กูจะเอาตังค์นี่ไง กูจะเอาตังค์นี่ไงมึงมึงใหญ่มันออกดิมึงใหญ่มันออกห้องน้ำดิไอ้แรปอ่ะมึงใหญ่มันออกดิ เอาไอ้แรปหนีอ่ะเฮ้ยมึงหนีอ่ะเฮ้ย
เป็นตำรวจ
ไอ้เบิร์ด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 มึงดูดิไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดมึงดูไอ้เฮียแรปดิ
อะไรอ่ะ
มันเสียเสียชื่อเสียงอ่ะ
ทรงน้อยใจเหรอทรงน้อยใจเหรอ
มึงเอามาเลยแท็กสามพัน
น้ำก่อนนะครับ
ล้านเอามาเลย
คุณคุณนะเฮียคุณบอกห้ามมาเลย
ไอ้เหี้ย
ลุงลุงแข่งแล้วลุงแข่งแล้วแข่งแล้วมันแข่งแล้ว
เออ